ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preeya Tarot ในช่อง Preeya Tarot นะคะ เป็นช่องอ่านไพ่สายพลังงานสายจิตวิญญาณ ไม่ได้เจาะจงธาตุใดราศีใดเป็นพิเศษ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปรับชมช่องเสียงกระซิบจากจักรวาลนะคะ เป็นช่องให้อาจจะเป็นการอ่านไพ่ในอีก อ่า แบบหนึ่งก็ได้นะ อาจจะเป็นการเยียวยา เพื่อนๆที่เพิ่งเข้าเส้นทาง หรืออาจจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าเส้นทางนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันทั้งสองช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าครูครูบาอาจารย์นะคะอยากจะบอกเราในเรื่องใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นเช็คพลังงานตัวตนนะคะด้วยไพ่ทาโร่สิบใบ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ เช็คพลังงานตัวตน นะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ สิบใบ
น้องเจนมา
มาดูกันค่ะว่าพลังงานตัวตนของเพื่อนๆในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ Page of Cups Seven of Swords The Emperor Four of Swords Three of Wands Two of Pentacles The Hermit Judgment Eight of Pentacles และก็ Three of Pentacles นะคะ อืม สำหรับไพ่พลังงานตัวตนนะคะไพ่ Page of Cups นะคะไพ่ถ้วย เด็กถือถ้วย นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกและก็มีนนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ กำลังจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะคะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะคะอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์มีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะลงมือทำกับบางเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะอืมอาจจะ อยู่ๆทำไปแล้วมันเหมือนกับ เราเอ่อมีมีความคิดที่แตกต่างนะคะอยากจะทำในรูปแบบใหม่นะคะ Seven of Swords นะคะไพ่ เจ็ดดาบนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะ มีการ เป็นเป็นเหมือนกับแอบอะค่ะเป็นในลักษณะเหมือน มีการ มีพลังงานของความ แอบคิดแอบทำลักลอบหรือขโมยประมาณนี้ค่ะ อืม เป็นพลังงานของ อในรูปของอาจจะมีการ ที่เหมือนกับว่า ลงมือทำบางอย่างแต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงของความลับนะคะยังไม่อยากจะเปิดเผยหรือบอกเล่าให้ใครฟังก็เป็นได้นะคะอาจจะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเล่าให้ใครฟังนะคะ เป็นพลังงานของ ความ ความคิดที่ยังไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองลงมือทำอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor นะคะไพ่ราศีธาตุไฟนะคะ The Emperor เป็นพลังงานของคนที่ มีประสบการณ์นะคะเป็น เจ้าของกิจการก็ได้นะคะ ถ้าในรูปของพลังงาน ในทางจิตวิญญาณนะคะไพ่ The Emperor มันคือไพ่ของคนที่ มีความสงบมีความ เหมือนเหมือนจักรพรรดิอะค่ะเป็นไพ่จักรพรรดิที่มีความสงบมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ มีความ เหมือนกับ สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้นะคะดูแลปกป้องคนอื่นได้เป็นพลังงานของคนเข้มแข็ง นะคะ อา อาจจะ เป็นพลังงานของ คนที่ มีความมั่นคง มีความ จริงใจ เป็น หัวหน้าคนได้เป็นผู้นำคนได้มีประสบการณ์สูงนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Four of Swords นะคะไพ่ไพ่สีดาบ ไพ่ดาบธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ เป็นไพ่ ของความ พลังงานของการหยุดนะคะหยุดพักหยุดคิดนะคะพักฟื้นหรือ เป็นพลังงานของการหยุดนะคะยังอาจจะต้องเข้าสู่ ภายในฟังเสียงภายในให้มากขึ้นหรืออาจจะต้อง ทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ และก็ไพ่ Three of Wands นะคะไพ่สามไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตอนนี้กำลังรอคอยนะอาจจะรอคอยผลลัพธ์ที่กำลังลงมือไปลงมือทำไปแล้วนะคะว่า ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเป็นที่น่าพอใจหรือไม่นะคะ ผลลัพธ์มันจะ ประสบผลสำเร็จ ไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ แถวล่างนะคะไพ่ Two of Pentacles นะคะไพ่สองเหรียญนะ ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ธาตุดินมังกรพฤษภแล้วก็กันนะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะต้องมีการปรับสมดุลนะ มีพลังงานที่เหมือนกับ จะต้อง ปรับ พลังงานให้มันมีความ balance นะ เกิดขึ้น ในในตัวของเพื่อนนะคะ The Hermit นะคะไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของคนราศีกัน นะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้นะคะ คนรอบข้างมีปัญหามักจะมาขอคำปรึกษาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะหรือพลังงาน อาจจะ พลังงานของเพื่อนอาจจะเป็นคนที่ มีครูครูบาอาจารย์นะคะคอยนำทางคอยชี้ คอยส่องแสงนะคะให้เพื่อนเดินนะคะในเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะต่อมาค่ะไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่พลังงานที่บอกว่า มันถึงเวลาที่จะ เป่าประกาศ นะคะ อาจจะ มันถึงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องส่องแสง ให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความสามารถความ หมายถึงความสามารถหรือว่าพรสวรรค์นะคะอืม และก็ มันอาจจะ บ่งบอกว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆมัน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 ถึงเวลาที่ดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเพื่อนๆทำดีก็จะได้ดีนะ อ่าถ้าเพื่อนๆ ทำชั่วก็จะได้ชั่วนะประมาณนั้นนะคะ เป็นเป็นเรื่องของการตัดสินนะคะเป็นผลที่มาจากการกระทำนะอืม และก็อีกความหมายหนึ่งก็อาจจะเหมือนกับว่า สิ่งที่มันเป็น ความลับนะคะ สิ่งที่มัน ยังไม่รับการเปิดเผยมันจะถูกเปิดเผยออกมานะไพ่ใบนี้ ต่อมาค่ะไพ่ แปดเหรียญนะคะธาตุดินมังกรพฤษภแล้วก็กัน เป็นไพ่ของคนที่ ทำบางสิ่งบางอย่างทำซ้ำๆทุกวันทุกวันจนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ ท้อแท้เบื่อหน่ายทำทุกวันนะแต่ว่า มันจะทำให้เพื่อนนั้นเกิดทักษะแล้วก็ เหมือนกับทำทุกวันมันก็เกิดความชำนาญใช่ไหมคะ เราอาจจะค้นพบค้นเจอพรสวรรค์ของเราก็ได้นะ ต่อมาค่ะไพ่ Three of Pentacles นะคะไพ่พลังงานของ กลุ่มทีมนะคะสามเหรียญก็ธาตุดิน นะคะ พลังงานของเพื่อนๆอาจจะมีกลุ่มมีทีมนะคะมีคนที่ มีกัลยาณมิตรที่จะเข้ามา ช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะในการเดินทางสายจิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะในตอนนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานทั้งหมด สิบใบนะคะ อันนี้คือพลังงานตัวตนนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ วันนี้เราไม่สรุปนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าสู่เนื้อหาค่อยสรุปดีกว่านะคะ ญาติครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารบอกเล่า เรื่องราวเรื่องใดนะคะ ขอให้บอกผ่านไพ่ทาโร่ สิบใบนี้ ด้วยความชัดเจนนะคะ ไพ่ Five of Pentacles Temperance Six of Pentacles The Star The Fool The Moon The Devil โอ้โหไพ่ Major Arcana เปิดมานี่ Major เกือบ ห้าใบนะคะ Five of Cups Judgment Two of Swords อืม วันนี้ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรเอ่ย อ่า ความหมายตามหน้าไพ่นะคะไพ่ ห้าเหรียญนะคะ ธาตุดินนะคะ เป็นไพ่พลังงานของความไม่มั่นคงนะ ความขาดแคลนนะ อาจจะ มีความลำบากในเรื่องของ พลังงานในเรื่องของความในเรื่องของด้านการเงินก็ได้นะ หรืออาจจะมีการสูญเสียนะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานเหมือนกับลำบากแล้วก็มีความไม่มั่นคงในชีวิตนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ความสมดุลนะ อาจจะ มีการปรับตัวนะคะ ให้มีความสมดุลเกิดขึ้นนะคะ อาจจะในหรืออาจจะ เป็นในเรื่องของการเยียวยาก็ได้นะคะ มีบาดแผลที่จะต้องเยียวยา นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ ไพ่หกเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของ อ่า การปรับ สมดุลการให้แล้วก็การรับนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนชอบให้นะคะ อืม ชอบให้คนอื่น แต่ว่าเราต้องปรับ ตัวปรับพลังงานด้วยนะคะ ให้มันเกิดความสมดุลให้เกิดความ balance นะคะ เราเคยให้เราก็ต้องเป็นคนรับบ้างนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าปฏิเสธนะคะ นิดๆหน่อยๆก็รับนะคะ The Star นะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ราศีกุมนะคะ เป็นไพ่ของ ความ ฟื้นฟูนะ การฟื้นฟู การ เคลียร์นะคะอาจจะ มีความหวังก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่เหมือนกับไพ่ความหวังก็ได้ หรืออาจจะ เป็นในเรื่องของคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ The Fool นะคะไพ่ The Fool มันเป็นไพ่ของการ เหมือนกับ คนที่ชอบผจญภัยนะเป็นคนชอบเดินทางชอบผจญภัยไม่ชอบอการยึดติด ไม่ชอบการอยู่กับที่นะชอบออกเดินทาง นะคะ เป็นคนที่ชอบอิสระด้วยนะ อาจจะ มี บางอย่างที่จะต้อง ออกเดินทางก็ได้นะคะมีบางเรื่องที่ทำให้เราต้องเดินทางประมาณนี้นะคะ The Moon นะคะไพ่แถวล่าง The Moon มันคือความ ลับความมืดมนความขมุกขมัวความไม่ชัดเจนนะ อาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ มันมันกำลังจะได้รับความชัดเจนมันจะถูกเปิดเผยนะ The Devil นะ The Devil คือความลุ่มหลงกิเลสตัณหานะคะพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงนะคะเป็นในเรื่องของ อาจจะ เป็นการยึดติดยึดโยงนะหรือสิ่งที่มันมันฉุดรั้งไม่ให้พลังงานเราเติบโตขึ้นนะคะ อ่าต่อมาค่ะไพ่ Five of Cups นะคะไพ่ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยมันเป็นไพ่ของความเศร้าความผิดหวังความ จมปลักอยู่กับจมปักกับความเศร้านะคะอืม ความ สูญเสียที่เราเรายังยังเคลียร์ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ Judgment นะคะ คือ อาจจะ เหมือนกับ มีการมีการ ปลุกนะคะอาจจะเหมือนกับว่า ถ้าเรา มันถึงเวลาที่เราจะต้องฉายแสงนะคะ อืม มันถึงเวลาที่เราจะต้องป่าวประกาศแล้วว่า ความสามารถเรานะคะ มียังไงบ้าง เราเก่งด้านไหนเรามีทักษะพิเศษด้านใดประมาณนี้ค่ะ อืม มันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วไหมที่จะต้องให้คนอื่นได้รู้ความ มีศักยภาพของตัวเองของตัวของเพื่อนๆนะคะต่อมาค่ะไพ่ Two of Swords ไพ่สองดาบนะไพ่สองดาบมันเป็นไพ่ของความ สับสนลังเลนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจนะอาจจะมีทางเลือกเข้ามายังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะอันนี้คือตามหน้าไพ่ในวันนี้นะ อืม ทีนี้มาสรุปวันนี้นะคะตามหน้าไพ่ในวันนี้ บอกเด่นๆอะไรบ้างนะคะ อืม มันอาจจะ สื่อได้ว่า ในอดีตนะคะเพื่อนๆอาจจะ เคยผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดผ่าน ความ เศร้าความสูญเสียนะ ต่างๆมากมายนะ มันแล้ว แล้วแล้วก็เป็นช่วงที่มันคือ เจ็บปวดอะค่ะเราเราเจ็บปวดมากประมาณนี้ อ่า ไพ่เนี่ยคือความเจ็บปวดความเศร้านะคะ เพื่อนๆอาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการสูญเสียนะคะหรือบาดแผลในเรื่องของความรักที่ถูกเทถูกทิ้งนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุรวมไปถึง อาจจะ ความ เศร้าเกี่ยวกับ เราอาจจะ เหมือนกับเราเคยไปเราเคยช่วยเหลือคนอื่นนะคะแต่ว่าพอเราไปไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขากลับปฏิเสธประมาณนี้ค่ะ อืมมันก็หลายอย่างนะคะ แล้วก็ มันอาจจะ บอกไปอีกได้ว่าเพื่อนๆอาจจะ เคยเคยรู้สึกว่า ทำไม เราเหมือนกับ โดดเดี่ยวอะค่ะเอ่อมีความรู้สึกว่าเราเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมีปัญหาก็ แก้ไขอยู่คนเดียวไม่มีไม่มีใครช่วยเหลือนะคะประมาณนี้เป็นความรู้สึก นะคะ บาดแผลในเรื่องของความโดดเดี่ยวความ อ้างว้างนะคะแล้วก็ ความ บาดแผลในเรื่องของ ความไม่สมหวังในเรื่องของความรักก็ได้นะคะอืม ทีนี้ อะไรอีกอะเอ่อแล้วก็ ความรู้สึกที่มันยังเพื่อนๆที่ที่มันยังมันยังผูกมัดเพื่อนไว้เพื่อนๆไว้อยู่อะค่ะ อ่า ทำให้เพื่อนนั้นไม่สามารถที่จะ พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปได้นะคะ อ่า แล้วก็จิตใจด้วยนะคะ ความกลัวนะคะอาจจะมีทางด้านของความกลัวหรือความลังเลความไม่แน่ใจในการเลือกเส้นทางนะ ไพ่บอกว่าครูครูบาอาจารย์บอกว่านะคะเพื่อนๆนั้นมีความหวังนะคะไพ่เดอะสตาร์มาคือไพ่ของความหวังนะคะ เพื่อนๆมีความหวัง และก็มีการฟื้นตัวฟื้นฟื้นฟูนะคะจะได้เริ่มต้น นะคะอะไรใหม่ๆนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆอาจจะ ยังสับสนปล่อยวางยังปล่อยวางอดีตไม่ได้นะคะแล้วก็ตัดสินใจยังไม่ได้นะคะแต่ตอนนี้เพื่อนๆทุกอย่างเคลียร์ได้นะคะเคลียร์ปมได้ บาดแผลเก่าๆเคลียร์ได้นะคะเพื่อนๆกำลังจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆนั้น กล้าแล้วก็พยายามค่ะ เพื่อนๆทำได้นะคะ คือการปล่อยวางแล้วก็เยียวยาบาดแผล นะ เก่าๆ แล้วก็เปิดใจนะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะ แต่มันจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะ ขอให้เพื่อนนั้นเปิดใจยอมรับ ในการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะจะพบกับความหวังแล้วก็เส้นทางที่มันสดใสกว่าเก่าแน่นอนนะคะ อืม อันนี้คือตามหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่า อืม ไพ่ The Rose Oracle นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆนะคะ หากมี อะไรที่จะ บ่งบอกให้ชัดเจนในเรื่องใดก็ขอให้บอกผ่านไพ่ The Rose Oracle ห้าใบ สาธุ ห้าใบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดก็ได้ อ่า ให้ ปลุกเสกก่อน ค่ะ เคล็ดลับ เดี๋ยวขอ ปลุก ปลุกเสก โอ้โห After the rain คือไพ่เหมือนไพ่ The Sun เลยนะคะ ในไพ่ ทาโร่ค่ะ After the rain come to me Morning Dew Temple of the Rose and the last one release the uh, petals นะคะ มาดูความหมายนะคะ อืม ความหมายนี่คือเหมือนไพ่ทาโร่เมื่อกี้เลยนะคะ เป็นไพ่เหมือนไพ่ The Star ค่ะ ความหมายมันเป็นความหวังกว่า อ่า การฟื้นฟูนะคะ เหมือนกับ คือมัน มันเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันแบบ แบบน่าเหลือเชื่อนะคะ ระหว่างไพ่สองสำรับนี้นะคะ อ่า ไพ่ After the Rain นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า เพื่อนๆนะ กำลัง จะได้รับ ความหวังนะ มีการเริ่มต้น และก็มีการเยียวยาและ อาจจะเหมือนกับเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบทุกๆอย่างนะ อ่า มันสิ้นสุดลงไปแล้วนะ อืม เพื่อนๆกำลังจะได้รับ แสงสว่างได้รับความหวังใหม่นะ ที่มันจะ ปรากฏขึ้นนะ ในอีกไม่ช้านะคะ สิ่งที่ เพื่อนๆได้พบเจอนะ ความทุกข์ความลำบากความท้อแท้ต่างๆนานานะคะ มันถูกคลี่คลายลงไป หรือว่ามันกำลังจะจบลงนั่นแหละค่ะ อืม เพื่อนๆกำลังจะได้พบกับ สิ่งดีๆนะคะ ความหวัง ความ อ่า ความสุข ความสมหวังนะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับ after the rain ก็คือหลังจากที่ฝนตกลงมา มันก็ทำให้ชะล้าง อ่า สิ่งที่สกปรกนะคะ หมดไปนะ ตอนนี้เพื่อนๆจะได้พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตแล้วนะคะ Come to me นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะดึงดูดนะคะ อ่า ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้แล้วเหมือนกับ Manifest นะคะ ความ abundance นะคะ ความสุขความสมอุดมสมบูรณ์ทุกๆด้านกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับสิ่งดีๆนี้หรือยังคะ อ่า สิ่งดีๆทั้ง after the rain แล้วก็ไพ่ come to me นี่คือความหมายไปในทิศทางบวกนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ เพื่อนๆปรารถนาสิ่งใดจะสมปรารถนานะคะ อืม มันถึงเวลาที่เพื่อนๆจะรับสิ่งดีๆนะคะ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ น้อมรับเอาไว้นะคะ อ่า ต่อมาค่ะไพ่ Morning Dew Morning Dew นะคะ ก็ไพ่สามใบที่เปิดนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ Morning Dew ก็คือเป็นพลังงานของ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ เอ่อ ความชัดเจนนะคะ อ่า ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ การปรับเปลี่ยนความคิด ความ การปรับเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองนะคะ ใหม่ๆ มัน มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืม มันเหมือนกับว่า เพื่อนๆนั้นกำลังจะได้พบกับความ เอ่อ ความหวัง ความสดใส หรือแม้แต่ความ เอ่อ มั่นคงนะคะ หรือถ้า ถ้าเราพูดใน ในตามหน้าไพ่ Morning Dew มันก็คือน้ำค้างยามเช้าอะค่ะ อืม เหมือนกับความชัดเจนแล้วก็ความ อ่า ความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงของเพื่อนนั้นจะไปสู่สิ่งดีๆนะคะ อ่า ไพ่สามใบนี้คือดีทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่แถวล่าง อืม ไพ่ Temple of the Rose นะคะ เหมือนกับไพ่ความหมายเหมือน Judgment นะคะ ที่บอกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องส่องแสง มันถึงเวลาที่จะป่าวประกาศแล้วว่าเพื่อนๆนั้นนะคะ มีความสามารถ มีพรสวรรค์ในด้านใดเพื่อที่จะ เอ่อ ช่วยคน อ่า ที่ยังไม่ตื่นนะคะ อืม มันเหมือนกับมันถึงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องแสดงอะค่ะ ตอนนี้คือมันถึงเวลาที่ต้องลง ลงมือทำนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำแล้วนะคะ สำหรับ อ่า เพื่อนๆนะคะ ที่กำลัง อ่า อยู่ในเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะ อ่ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นเป็นเป็นพลังของการถูกปลุกอะค่ะถูกถูก ถูกปลุกให้ให้เข้าสู่เส้นทางนะคะเอ่อเพื่อนๆอาจจะต้องเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ แล้วก็เหมือนกับเป็นเวลาที่จะต้องแสดงนะคะอืมแสดงตัวตนนั่นแหละค่ะแสดงศักยภาพออกมาได้แล้วนะ Release the uh, petals นะคะ Transformation การเปลี่ยนแปลงนะคะเหมือนกับ Death and Rebirth นะคะตอนนี้คือเพื่อนๆนั้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนแล้วนะคะตัวตนเก่านั้นสลายหายไปแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนๆกลายเป็นตัวตนใหม่นะคะอ่าปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะปล่อยวางจากอ่าความเจ็บปวดบาดแผลเก่าๆนะคะได้แล้วนะคะเพื่อที่จะอ่ามีพื้นที่นะคะให้พลังงานใหม่ๆ พลังงานที่ดีเข้ามานะคะอืม ตามหน้าไพ่ห้าใบนี่คือเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นพลังงานดีๆ น้อมรับเอาไว้เลยนะคะ สรุปว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่ เกิดขึ้น Death and Rebirth นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่ประมาณนี้นะคะ ถ้าแปลตามตัว สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหวังความสุข ความ abundance นะคะ ความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ทุกๆด้านนะคะ เพื่อนๆกำลังจะได้รับนะคะอ่าความสุข ความสมหวัง แล้วก็ความอาจจะพลังงานใหม่ๆ พลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ ทั้งหมดดีที่สุดนะคะห้าใบนี้นะคะเป็นการ confirm จากครูครูบาอาจารย์ ก่อนหน้านี้ก็ไพ่ทาโร่ความหมายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทางนะคะ ฝากเสียงกระซิบจากจักรวาลไว้อีกช่องทางนะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ